อันดับสีดันวันนี้ย่างมาร์ชเมลโล่กันค่ะ
มันต้องไกล
ใกล้ๆอีก ใกล้ๆอีก พี่เซ
แม่อานาเบลอยู่ไหน
<laughs> อาเบียอยู่น้องเพื่อนอยู่นู่น
แม่
ใส่อันนั้นพอแล้ว
นี่มีแตงโมมีเนื้อไก่ย่าง
แม่อานาเบียอยู่ไหน แม่
พอยัง
แบบนั้นแหละมันต้อง
พอยังคะ ต้องมันให้ melting ละลายเหรอ ให้มันละลายจนให้กว่ามันจะละลาย
ใกล้รอ
<laughs> ว้าย
มันต้องรอแบบ
ลูกชิ้นหมูด้วยทุกคนค่ะ แล้วก็มียำจะหมดแล้วขายดี อันนี้ป๊าป๊ามิเกลกิน อ้าวคุณแม่แอนอยู่นี่
นอนไปดูแบบว่าไม่แกงกิน
ป๊าป๊ามิเกลกินอันนี้ อันนี้มีแหนมเนื้อแหนมหมูด้วยนะ อันนี้เป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกฝรั่งแล้วก็แหนมเนื้อไทยแลนด์ เอาเด็กๆมาทำเร็วแม่จะถ่ายรูปให้เร็ว
แล้วถ่ายรูปหมา
ให้ถ่ายรูปหมาน้อย อ้าวหมาน้อยอยู่นิ่งเลยนี่สตีเว่นอยู่นิ่งมากเลยพ
กระต่ายหน่อย ทำไมไม่เอาเข้าไปข้างในเลย
ออยู่ไม่พ่อให้เอาออก อยู่ข้างในได้ไหมเนี่ยได้อยู่นะ
ได้ เอาเข้าไปเลย
ไปเข้าไปเร็วน่าน่าน่าแอนแม่แอนเอาเข้าไป
เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ให้น้องเข้าไปน้องเซมาทำนี่ค่ะพี่เซทำน้องเซยิ้มหน่อยแม่อัดวิดีโอให้นี่ พี่เซทำอะไรคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ปิ้งมัสเมโล่ปิ้งมัสเมโล่กันนะคะวันนี้ดีมากนะคะ ร้อนเหรอลูกร้อนมากเหรอ ไฟห่างๆอ๋อมา
นี่แหละ
พี่พาปิ้งมัสเมโล่
นี่แหละ กระต่ายนี่
คือดีอ่ะ
เออ เข้าไปเลย
ไหนวันนี้มีอันนี้มี ป๊าพากิน
ดูตีเว่นเนี่ยไม่แก้สี
มีไก่ปิ้งย่าง
Men du får titta för han.
ใช่ใช่ แอนต้องระวังมันเอามือไป
ไม่กัดหรอก
หามันจะกะนี่เห็นไหมมันมาแล้วแอน
นี้
แอนเอา
อ๋อ เพราะว่าตีเว่นมันหยุม
อ๋อมันหยุมมันหยุมใช่อย่าไปหยุมกระต่ายสิลูก บรรยากาศวันนี้ดีค่ะเพื่อนมา
เข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย
ปิ้งย่างข้างบ้านกันเราอ้าวทำไป สวยมากเลยลูก
Alla de här då?
ฮัลโหลอายิ้มหน่อยค่ะ แอนแอน เราย่างแหนมเนื้อกันเราอยากอันนี้แหนมเนื้อแบบเป็นแล้วเปรี้ยวนะคะพี่คนไทยเขาทำมาไส้กรอกหมูเนาะก็พี่คนไทย
อ๋อบอกวุ้นเส้น
ทำ ส่วน พี่ๆคน เนี่ยสุดหล่อสุดทางนู้นจะกินเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์เราก็ไม่แฮมเบอร์เกอร์ละค่ะ
ไก่ย่าง
แฮมเบอร์เกอร์ไก่ย่าง เด็กๆไหนโชว์ซิโชว์ซิมันเป็นไงเอามาอยู่ใกล้ๆกันดิแม่จะถ่าย
โลย่าง
มาร์ชเมลโล่ย่างค่ะนี่
จะได้สีชมพู
อะมันเป็นยังไงลูกแม่ยังไม่ได้กินเลย
โอเค
อ่ะลองสิ
แต่อะไรบ้าง
ร้อนไหมไหนขอจับหน่อย
หนึ่ง ดูแต่
โอเคโอเค
หนึ่งสอง
ซับ เอ้ย โอ้โห อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อันนี้นี่คือมาร์ชเมลโล่ย่าง เอาดูเซดิโอ้โห
Selina
เซอย่างนี้เลยเหรอ อ่าฮะอย่างนี้นี่เองงั้นอร่อยของเด็กน้อยนะคะมาร์ชเมลโล่ย่าง แม่ วันนี้แม่เปิ้ลจะทำอันนี้เอาเดี๋ยว
ไม่ปัน
ฮะ ดูสิ โอ้โห My god อ่ะ ให้แม่ชิมดิ
ก็เอาของนอกไปแล้ว
มาชิมชิมของเซ อ๋อ ต้องเซมเลย อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
เอาไหม
เอา เพิ่งได้กิน มันอันนี้อร่อย ข้างนอกอร่อยกว่าเนาะ ข้างนอกอร่อยสุด อร่อย
ข้างในอร่อยไหม
มันไม่รู้ย่างอร่อย อร่อย อร่อยหมดเลยดูมันหวานหวานดี
อันสีขาวอร่อย
สีนี้ก็ได้สีชมพูเอาชิมดิลูก เอาอีก เอาอีก ไปเอาอีกสิ ไปเอาอีก <laughs> ลูกชิ้นติดมือมา เดี๋ยวย่างลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมูนะคะ
ไปเป็นเอาไหม
เอา
สีอะไร
สีชมพู นี่นะคะ The Gang เข้าคนนี้ค่ะ คนนี้ พามาปิกนิก พอแล้วลูก พอแล้วลูก จะพาออกมาก่อน โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ วันนี้ วันนี้พากันน้องกระต่าย มีมาข้างนอก โอ้ยวันนี้น่ารักมากเลยบรรยากาศวันนี้ <laughs> นะ มีเหมือนมีสวนสัตว์ ของตัวเองเป็นของตัวเอง
มีฟาร์มเป็นของตัวเอง
พร้อมลานปิกนิก มีลานฟาร์ม ฟาร์มน้องคณีน คณีเน่น้องกระต่ายน้อย ซีเว่น ระวังว่ามันจะกัดไหมนั่นลูก
สตีเวน
ไม่กัดหรอก ซีเว่นพี่เซ พี่อลิสครับผม วันนี้เรามีบาร์บีคิวกัน
สตีเวน
ข้างบ้านหลังบ้าน บรรยากาศดีมาก ไหนดูสิ
Jag
พามาเล่นกับน้องกระต่าย เฮ้ย <laughs> เซน้องน้องชอบไหม ดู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  ซีเว่นไม่กลัวเลยอ่ะลูกซีเว่นไม่กลัวเหมือนเซเลยอ่ะ โอ้โห
Hon är sjuk.
กระต่ายสามตัวน้อย เฮ้ย ดูดูทำหน้ามองดูดู เซระวังน้องนะ อันนี้ระวังมันจะกัดมือน้องไหมอ่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากทุกคน <laughs>
Inte han.
น่ารักอ่ะ
Inte under. Han gillar inte. Sätt mig bara. Inte under på huvudet. Jag ska göra försiktigt.
วิดีโอหน่อยค่ะ ทำอะไรกัน อุ้ยเห็นพุงแล้ว พุงน้อง พี่ซีไทยด้วย พี่อลิไทยด้วย น้องน่ารัก วันนี้มาปิกนิกกันครับผม ปิกนิกกันอากาศดีๆ ปล่อยน้องเลย ปล่อยน้องเดิน ปล่อยน้องคลาน ปิกนิกกันที่สนามบ้านเราค่ะ
สตีเวนยังนั่งเอง
วันนี้
แอปเปิ้ล
ฮะ
แอปเปิ้ลสตีเวนนั่งเอง
จีไปนั่งเองไหนดูสิ ฮัลโหล baby ฮัลโหลฮะ baby เฮ้ย บุ้งบุ้ง โอ้ จะล้มนั่นน่ะ จะล้มไหมนั่นน่ะ ฮะ
ไม่
จะล้มไหมนั่น พี่อลิสดูน้องอ่ะ จะล้มไหมนั่น ตึงก็ตึงตึงตึง เออ เออ ฮาบิบี้จะล้มนะลูก เออเออ มันจะล้มแล้ว <laughs> ชอบชอบเฮ้ยอลิสอลิสอลิสจะล้มไม่ได้ จับเอาจับเอาเดี๋ยวน้องล้มอ่า